เหลืองเขียวๆเนี่ยนะ
ค่ะก็พยายาม จะแซง
อิงฟ้า
นี่
อืม
นี่นะไปอ้าว
นี่จะปาดหน้ากันทั้งๆที่คันหน้าเนี่ยเป็นรถพ่วงด้วยนะ
ทำหน้าพับดิทำหน้าพับ
ทีนี้เข้าเข้าซ้าย
ทำหน้าพับสิลูก
เข้าซ้าย โอ้โหนี่ไปอ้อมเลยนะ
นี่วิ่งวิ่งตรงไหลทางแล้วนะ
อ้อมข้างเลยนะ
รถพ่วงคันนี้ก็ยังตามมาอีกกันไว้
นี่นะ
คือไม่ให้กระบะแซงอ่ะ
ไม่ยอมให้แซง
ค่ะ
ตั้งใจเลยอ่ะดูก็รู้เลยว่าตั้งใจ
อืม
กระบะนี่ก็จะหาช่องนะหาช่องทางซ้ายก็จะแวบขึ้นไป
คือกระบะก็เร่งเครื่องไม่ไหวเพราะว่าตัวเองก็บรรทุกของหนักมา
ใช่โอ้โหนี่นะจะนี่ จะแซงซ้ายก็โดนปาดกลับมาอีกนะ
อืมทำหน้าพับหน้าแป้นแล้ว
ดีนะชัดเจน
ใครสอนก็ไม่รู้ลูกฮะ
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทำให้เราได้เห็น